สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเรามาถอดประกอบนะครับ คลัตช์ของเวฟ Z นะครับ มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับคลายน็อตเบอร์14ตัวนะครับ ในมุมทะแยงนะครับ ให้ค่อยๆคลายออกนะครับ ให้สม่ำเสมอกันนะครับ ถ้าเราคลายตัวใดตัวหนึ่งออกก่อนนะครับ โดยไม่เพียงพร้อมกันนะครับ มันอาจจะทำให้แป้นลูกปืนตัวนี้นะครับ มันแตกได้นะครับ โอกาสที่มันแตกนะครับ มีสูงนะครับ โอกาสที่มันแตกมีสูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆนะครับ ขันออกนะครับ ในมุมทะแยงนะครับ เมื่อเราถอดน็อต4ตัวออกนะครับ เราก็ถอด แผ่นรองสปริงออกนะครับแผ่นกดลูกปืน แผ่นกดคลัตช์ออกนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ถอดสปริง4ตัวออกนะครับ หลังจากนั้นก็ถอดแผ่นคลัตช์ออกนะครับ โอเคนะครับ ถอดออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็ถอด นะครับ ถอดออกทีละตัวนะครับ ออกมาในลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็แยกแผ่นคลัตช์ออกนะครับ ซึ่ง มันก็จะมี แผ่นคลัตช์อยู่4แผ่นนะครับ นี่ครับแผ่นคลัตช์4แผ่นนะครับ เราจะสังเกตได้ว่าตัวนี้มันเป็นแผ่นคลัตช์ไม่เหมือนเพื่อนนะครับ นะฮะ โอเค นะครับ แผ่นเหล็กนะครับ1 2 3 4มี4ตัวนะครับ ตัวนี้เป็น แหวนรองแผ่นคลัตช์นะครับมี2ตัวนะครับ ตัวนี้เป็นแหวนรองแบบตรงเลยนะครับตัวนี้จะมีส่วนเว้าอยู่นะฮะ ตัวนี้จะมีส่วนเว้าอยู่นะครับ นะฮะตัวนี้จะมีส่วนเว้าอยู่ นะครับโอเคนะครับ ต่อไปเราจะไปดูวิธีการประกอบนะครับ การประกอบ นะครับ เริ่มจากเรา นำ รังคลัตช์ตัวในนะครับมานะครับ แล้วก็ใส่แหวนรองแผ่นคลัตช์นะครับลงไปนะครับตัวนี้จะเป็นแหวนเรียบนะครับ แหวนเรียบตัวนี้มันจะหนาๆหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะฮะ มันจะเป็น แหวนโค้งนะครับแหวนโค้ง ให้เราเอาส่วนโค้งเนี่ยหันขึ้นบนนะครับ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับมันจะอยู่ในลักษณะนี้ หลังจากนั้นก็ ใส่ แผ่นคลัตช์ตัวเล็กนะครับเข้าไปนะครับ ตามด้วย แผ่นเหล็กนะครับแผ่นเหล็กมันจะมีอยู่2ด้านนะครับก็คือด้าน ที่มันเป็น นูนๆนะครับ ด้านที่มันมนๆนะฮะแล้วก็ด้านที่เป็นเหลี่ยมนะครับ เราจะเอา ด้านนี้ลงนะครับถ้าเอาด้านนี้ลงนะครับด้านที่มัน หันด้านบนขึ้นนะครับ ถ้าหันด้านบนขึ้นก็หันขึ้นทั้งหมดเลยนะครับถ้าหันด้านเรียบลงก็ให้เอาด้านเรียบลงทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนผมนะครับจะเอาด้านที่มันเป็นมนๆเนี่ยหันขึ้นนะครับ ใส่เข้าไปแล้วก็ตามด้วยแผ่นคลัตช์ นะครับ แล้วก็ตามด้วยแผ่นเหล็ก1แผ่น นะครับ แล้วก็ตามด้วยแผ่นคลัตช์ แล้วก็ตามด้วย แผ่นเหล็กนะครับ แล้วก็ตามด้วยแผ่นคลัตช์ และสุดท้ายนะครับ ตามด้วยแผ่นเหล็กนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ เวลาถอดออกมาเนี่ยให้สังเกตดีๆนะครับ มันจะไม่เหมือนรุ่นอื่นนะครับ รุ่นอื่นเนี่ยมันแผ่นสุดท้ายมันเป็นแผ่นคลัตช์แผ่นผ้าคลัตช์นะครับ แต่รุ่นนี้มันเป็นแผ่นเหล็กนะครับ บางทีถอดออกมาเนี่ยลืมนะครับ ต้องสังเกตดีๆนะครับ ต้องสังเกตดีๆก่อนประกอบนะครับ และเวลาถอดต้องสังเกตดีๆนะครับ บางทีอาจลืมเวลาประกอบเนี่ยอาจจะประกอบผิดก็ได้ นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็นำ ตัวนี้นะฮะจานกดคลัตช์เนี่ยมานะครับ เวลาประกอบก็ให้ใส่เข้าไปเลยนะครับ เราจะสังเกตนะครับ เราจะสังเกต เวลาประกอบนะครับ เราจะสังเกตนะครับ เวลาประกอบนะครับ ถ้าเราใส่เข้าไปนะครับ มันเป็นในลักษณะนี้นะครับ แสดงว่ามันประกบไม่ชิดนะครับ มันเข้าไม่สุดนะครับ มันลงไม่ลงล็อกนะครับ เราต้องกลับด้านนะครับ เราต้องหมุนไปเรื่อยๆนะครับ ปึ๊บ ถ้ามันลงนะครับ มันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ถ้ามันลงมันจะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ ตัวนี้ก็คือมิดชิดนะครับ นะฮะส่วนถ้าเราใส่นะครับ เหมือนตะกี้นะฮะ เปิดเข้ามาแบบนี้มันไม่สุดนะครับ เวลาประกอบเข้าไปเนี่ย มันจะทำให้ เวลาเราสตาร์ทมันวืดได้นะครับ มันจะวืดได้นะครับสตาร์ทไม่ได้เลยนะครับ มันจะวืดนะครับ เราต้องใส่นะครับในลักษณะนี้นะครับปึ๊บเข้าไปมันต้องสนิทนะครับ ทุกแผ่นต้องสนิทนะครับ อยู่ในลักษณะนี้นะครับโอเคหลังจากนั้นเรานำไปประกอบใส่ เรือนคลัตช์ตัวนอกนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ประกอบเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ใส่สปริงเข้าไป นะครับ สปริง4ตัวนะครับ ใส่เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่ จานกดคลัตช์นะครับ หรือแผ่นรองลูกปืนกดคลัตช์เนี่ยเข้าไปนะครับ ขันน็อตเข้าไป4ตัวเบอร์10การขันนะครับ ก็ขันทะแยงเหมือนเดิมนะครับ ค่อยๆขันเข้าทีละนิดนะครับ ในขณะที่ขันนะครับ ก็ดูสปริงด้วยนะครับ ดูสปริงด้วยนะครับ เราก็ค่อยๆจัดสปริงให้อยู่ในรูปด้วยนะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใส่เสร็จก็ตรวจดูนะครับ ว่ามันสนิทไหมนะครับ ว่ามันสนิทไหมนะครับ ก็นี่นะฮะ ตรวจเช็คดูนะครับ มันต้องสนิทนะครับ ถ้ามันมีช่องว่างนะครับ ถ้ามีช่องว่างต้องถอดออกมาตรวจเช็คใหม่นะครับ แล้วก็เวลาเราโยกเนี่ย เวลาเราจะหมุนตัวนี้ไปเนี่ย เวลาเราจะหมุนไปนะครับ มันต้องหมุนไม่ไปนะครับ เพราะว่าแผ่นคลัตช์เนี่ยมันจับนะฮะ เพราะฉะนั้นนะครับ เมื่อมันมีการกดนะครับ ตัวนี้มันถึงจะฟรีได้นะครับ โอเคนะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ